โอ้โหดูกอหนึ่ง เป็นกอเลยเนี่ย เก็บขยะออก รออาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง วันพฤหัสพี่น้องจ้ะ รออีกอาทิตย์หนึ่งลอง หรือว่าไม่แน่ เราเข้ามาเก็บใหม่ เพราะเขายังต้นน้อยอยู่ เขายังต้นเล็กอยู่ โอ้ ขี้โหลดขี้โคลน อืม สวยงามมากนี่ ใบแก่ออก คาดว่าปีนี้ผักขึ้นเยอะเลยจ้ะ นี่ใบแก้ว จ้ะ ของนี้สวย กอนี้จะพอแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋า เยอะแล้ว อือหือ โอ้ใหญ่ ว้าว โอ้พี่น้องจ๋าเยอะจนเก็บไม่ถูก ใช่หมดเลยจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องรอให้เขาโตอีกหน่อย แล้วค่อยมาเก็บ นี่ก็เก็บพอได้กิน เนี่ย ป่านี้ใช่หมดเลยจ้ะพี่น้อง เราก็เก็บพอกินนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะพา ถ่ายดูว่ามันเยอะขนาดไหนเนาะพี่น้อง ไปกลับบ้านกันจ้ะ เบี้ยนี่น้อยเต็มเลยเนี่ย นี่จ้ะ เต็มป่า ป่านี้ใช่หมดเลย เพราะว่าเขาอยู่ อยู่ไกลน้ำคลองน้ำพี่น้องจ๋า เขาก็เลยขึ้นหลาย ทุกปีฉันมา เขาใหญ่ จนสิเป็นดอกแล้วจ้ะ พออีกอาทิตย์หนึ่งเขาค่อยมาเบิ่งใหม่นะพี่น้องว่าว่าเขาสิใหญ่เป็นไดนะนี่นี่ใช่หมดเลยจ้ะนี่ นี่ เต็มเลยนี่ ผักบัวบกก็เต็ม อันนี้ไม่เก็บผักบัวบก เขามีคลองน้ำแบบนี้ ผักเขาก็เลยขึ้นเร็ว จ้ะ ป่าก็จะโล่งเพราะว่า มัน ใบไม้ร่วงหมด นี่เขาจะมีคลองน้ำแบบนี้ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน นี่ข้างๆนี้ก็ ใช่หมดเลยจ้ะนี่ นี่ ผักเสี้ยน ฝรั่งหอม หอมมาก แถบเนี่ย พอหน้า ใบไม้ร่วงหมดพี่น้องเขาก็จะมาทำทำความสะอาดป่าแบบนี้จ้ะ ไม่ให้รกแบบนี้นี่ ทำหน้าที่ป่าค่ะเขาก็จะมาทำความสะอาดป่าไม่ให้ป่ารกนะ ต้นไม้ร่วงฝั่งนู้น โอ้ วันนั้นจะแฉะหน่อย อากาศดีไหมพี่น้องในป่าเสียงนกเสียงการ้อง วันนี้เป็นวันพฤหัส ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนจะเยอะจ้ะ ดูเข้ามาอีกมาเจอ สวยๆอีกแล้วอดไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ มาเจอดอกสวยกลุ่มสวยเนี่ย โอ้ย กอนี้สวย ต้องเอามีดมีดตัดเอาพี่น้องเนี่ย มันสั้นเดี๋ยวเก็บไม่ได้ ไปไป ปล่อยปล่อยปล่อยตัดใจ ปล่อยให้เขาสูง ก็เข้ามาเก็บ แดดหายแล้ว มีเห็ดหูหนูแห้งด้วย แต่ช่วง <coughs> หน้าหนาวพี่น้อง ทางนี้จะแฉะ เข้ามายากจ้ะ ถนนมันสิแฉะ มันเข้ามายาก ฉันก็เลยบ่เลือกที่เข้ามา เพราะว่า มันแฉะมากเลย น้ำ สดชื่น เจอแดดแล้วก็สดชื่นเจอผักอีกโอ้ มีแฮงพี่น้องจ๋า <coughs> โอ้ปีนี้ผักชีขึ้นตลอดแนวทางเลยพี่น้องตลอดทางเลยจ้ะ ผักเสี้ยนปีนี้เยอะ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  ดูแล้วฉันรู้แหล่งเขาละ นี่แหละ ไม่รู้ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเขาจะสูงไหม ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเขามาจอบเบิ่งอีกเทียนึง อันนี้ก็ผักกาดน้ำเต็มเลยจ้ะ โอ้ ดูดิผักกาด แต่เขาจะชอบอยู่กับน้ำอะผักกาดน้ำจริงๆเลยเนี่ยเนี่ย